สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้ะจากคลิปนี้แม่พรสิมาแกงอ่อมปลาดุกใส่ผักชีจ้ะเพื่อนๆแกงอ่อมปลาดุกใส่ผักชีใส่ผักชีลาวใส่ผักสะแงงเด้อจ้ะเพื่อนๆใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะนี่จ้ะ เครื่องปรุงแม่พรก็จะมีข้าวคั่วมีปลาร้าจ้ะน้ำปลาชูรสเนาะจ้ะหอม ตะไคร้จ้ะพริกจ้ะแม่พรสิมาหั่นหอมตะไคร้ หั่นหอมหั่นตะไคร้หั่นพริกตำจ้ะ นี่จ้ะ หอมหั่นตะไคร้เรียบร้อยแล้วจ้ะแม่พรเตรียมตำจ้ะ เราจะตำตะไคร้ก่อนเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่หอมที่หลังจ้ะ ตำตะไคร้บุบนิดนึงเจ้าจ้ะ เนี่ยจากนั้นแม่พรก็จะใส่หอมแดงลงไปตำอีกทีนึงจ้ะ ตำจนละเอียดหมดเลยจ้ะ จ้าแม่พรตำ ตะไคร้ตำหอมตำพริกละเอียดแล้วจ้า เตรียมแกงจ้าเพื่อนๆแม่พรก็ได้หั่นปลา หั่นปลาดุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ผักก็หั่นแล้วจ้ะ ไปแกงกันเลยจ้า ผัดเครื่องแกงให้หอมแล้วจ้ะ ตะไคร้หอมพริกเนาะจ้ะ พรก็เอาปลาลงไปขั่วได้จ้ะ ปลาลงไปขั่วกับ ตะไคร้หอมกระเทียม ตะไคร้หอมพริกจ้ะ ให้ปลาหดตัว นี่จ้ะ ขั่วบ่ต้องสุกจ้ะขั่วพอให้ปลาเขาหดตัวจ้ะ ป้าแม่พรผัดปลากับเครื่องแกงเนาะจ้ะเครื่องอ่อมเรียบร้อยแล้วให้ปลาหดตัวจ้าจากนั้นเราก็เติมน้ำล้างครกลงไปจ้ะ งั้นแม่พรก็เติมน้ำล้างครกลงไปจ้า นี่จ้ะ เติมน้ำล้างครกลงไป ตามด้วยน้ำจ้ะเพื่อนๆอ้อมบ่ต้องใส่น้ำหลายเลยจ้ะ ปล่อยให้เดือดจ้ะนี่ ปล่อยให้น้ำเดือดจังใส่ผักลงไปจ้าเดือดแล้วจ้ะแม่พรก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาจ้า น้ำปลาช้อนหนึ่งเด้อจ้ะน้ำปลาร้าสามช้อนจ้ะชูรสจ้ะ ใส่ผักพร้อมจ้ะ ใส่ผักลงไปจ้ะ ข้าวคั่วใส่ที่หลังจ้า สุกแล้วผักสุกแล้วจ้ะแม่พรจะใส่ผักสะแงงลงไป ตามด้วยข้าวคั่วจ้ะ โรยด้วยข้าวคั่วจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวคั่วแม่พรก็ตำแบบไม่ได้ละเอียดดีจ้ะเพื่อน หอมจ้ะหอมข้าวคั่วแซ่บอีกแบบหนึ่งจ้ะ อ่อมปลา อ่อมปลาดุกใส่ผักชีจ้ะใส่ข้าวคั่วจ้ะ แซ่บนัวอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆเนี่ยแค่นี้จ้ะ ก็เสร็จแล้วจ้ะ อ่อมปลาดุกจ้า ปลาดุกแซ่บๆจ้ะ จ้ะ ข้าวคั่วสุกเฮาก็ยกลงจ้ะเพื่อนๆ ตักใส่จานเสิร์ฟได้จ้ะอาหารอิสานบ้านเฮาก็แซ่บอีกแบบหนึ่งจ้ะ จ้ะ รอให้ข้าวคั่วสุกก่อนนะจ๊ะเนาะ สุกแล้วจ้ะเพื่อนๆชิมรสแซ่บแล้วอร่อยแล้วจ้ะ จ้ะ หน้าตาแกงอ่อมปลาดุกแม่พร อย่างแซ่บเลยจ้ะอาหารอิสานบ้านเฮาแซ่บจ้ะ